กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกำลังการฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาเราจะช่วยตามคลิปให้กับรู้ทราบพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่บริจาคไม่ต้องโอนเงินเลยได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่าโหราศาสตร์นั้นเชื่อได้จริงเหรอการดูดวงดูลายมือนั้นเชื่อได้จริงเหรอแล้วคนเรานั้นถูกลิขิตมาเรียบร้อยแล้วเหรอหลายหลายคนบอกว่าอาจารย์ครับผมสงสัยจังเลยครับ แล้วถ้าเกิดบอกว่าอาจารย์บอกว่าเราถ้าเราหมั่นนั่งสมาธิทำบุญเนี้ยเราสามารถจะกำหนดชีวิตตัวเองได้ลิขิตตัวเองได้แล้วตกลงเนี่ยคือพวกศาสตร์โหราศาสตร์ต่างๆศาสตร์หมอดูต่างๆหรือพวกศาสตร์ดูลายมงลายมืออะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นความจริงเหรอแล้วคนเราเนี่ยมันเอายังไงกันแน่ครับผมก็เริ่มสับสนผมก็งงแล้วครับว่าตกลงเราอ่าคนที่เป็นหมอดูดูลายมือทำไมเขาดูตรงทำไมคนดูวันเดือนปีเกิดทำไมเขาถึงดูดวงชะตาเขาถึงรู้ดวงชะตาเรา ต้องวันนี้นะฮะวันนี้ผมจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับเพราะว่าหลายคนก็อยากจะรู้นะครับซึ่งคำถามนี้ผมก็เคยอยากจะรู้นะครับแต่ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้อาจารย์อยากจะรู้แล้วอาจารย์รู้จากไหนอะไรเงี้ยคืออันแรกนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าโอเคเราก็สามารถจะรู้ได้จากที่เราเคยได้เจอเรื่องราวต่างๆของตัวเราเองและของคนอื่นนะครับข้อสองเราก็จะรู้ได้โดยการที่เราถ้าเรานั่งสมาธิ อ่าทำจิตให้นิ่งนะฮะแล้วเราก็ถามคำถามไปในสมาธิคำตอบก็จะออกมาแต่ถามว่าคำตอบออกมาแล้วเราจะเชื่อได้จริงเหรอว่าคำตอบนั้นตรงหรือไม่ตรงเราก็เอาคำตอบนั้นมาวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลแล้วก็ด้วยเรื่องหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวกับ จากคำสอนคำพระพุทธเจ้าหรือจากหลักการวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆก็เราก็มาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ว่าจริงไม่จริงนะครับ หลายคนบอกว่าอาจารย์ผมอยากจะรู้จริงเลยครับเรื่องลายมือเนี่ยคนเราลายมือมันเกิดมาไม่เหมือนกันอยู่ละงั้นเขาถึงมีปั๊มลายมือเวลาเราไปทำบัตรประชาชนอะไรเงี้ย แล้วลายมือไม่เหมือนกันคนก็ย่อมมีนิสัยเหมือนเหมือนกันแต่ทำไมตำราดูดวง ถึงสามารถจะมีแล้วสามารถจะดูคนได้ทุกคนล่ะครับแล้วตกลงนี้คือคนมีเป็นล้านทำไมลายมือตัวอย่างลายมือก็ต้องมีเป็นล้านล้านแบบและทำไมอาจารย์ที่สอนดูลายมือเขาจดสถิติมาจากไหนอะไรเงี้ยก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่มีเส้นลายมือแต่ละคนเนี่ยมันถูกกรรมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วอ่าถามว่ากรรมแต่งบุญวาสนาเรากรรมแต่งเส้นลายมือเราได้ยังไงนะครับคือต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเกิดมาเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันมีอ่าโครโมโซมมีอะไรต่างๆที่ทำให้เป็นอวัยวะต่างๆขึ้นใช่ไหมครับแต่ตัวการสำคัญที่ทำให้อวัยวะสร้างเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยมันต้องมีพลังงานหรือ process หรือโปรแกรมบางอย่างที่ทำให้เซลล์นั้นมีการแบ่งตัวและมีการสร้างเนื้อ เนื้อเยื่อต่างๆตามพลังงานบางอย่างที่มันกำหนดหรือโปรแกรมเอาไว้ซึ่งทางพุทธศาสนาก็จะบอกว่ามันคือกรรมกรรมดีกรรมชั่วที่เป็น ส่งสัญญาณ process บางอย่างให้ร่างกายนั้นมีการแบ่งเซลล์อ้าวแล้วถามว่าแล้วคนอยู่ในท้องเนี่ย พลังงานโปรเซสตรงนั้นมันมาตกแต่งอะไรมันมาสะกดจิตแม่เราเหรอมันส่งพลังงานมาในท้องแม่เราเหรอให้แม่เรานั้นมีลูกลากมีลูกออกมาแล้วลูกเป็นแบบนี้มีเส้นลายมือแบบนี้มีอวัยวะนี้หน้าตาแบบนี้เส้นผมแบบนี้อะไรเงี้ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า เมื่อเวลาเราปฏิสนธินะครับก่อนแรกเราปฏิสนธิร่างกายก่อนพอเราปฏิสนธิร่างกายเนี่ยมันจะมีพลังงานโปรเซสบางอย่างของกรรมที่พ่อแม่นั้นสร้าง เมื่อเวลากรรมพ่อแม่มันสร้างหมายความว่าไงคือเวลาพ่อแม่เราเกิดมาพ่อแม่เราก็จะมีกรรมนู้นกรรมดีกรรมชั่วอะไรก็ว่ากันไปเมื่อมีการปฏิสนธิเนี่ยระหว่างพ่อกับแม่เนี่ยมันก็ทำให้โครโมโซมของพ่อของกับแม่เนี่ยมันมาร่วมกันเมื่อร่วมกันเสร็จปุ๊บเนี่ย อะไรที่เป็นกรรมดีกับกรรมชั่วของแม่มันก็จะบังคับให้โครโมโซมแบ่งเซลล์ไปตามกรรมดีกรรมชั่วของแม่กับพ่อก่อน หลังจากนั้นเมื่ออวัยวะต่างๆมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างบ้างขึ้นมาแล้วมันก็จะมีการปฏิสนธิวิญญาณบางคนบอกโอ๊ยอาจารย์ปฏิสนธิก็คือปฏิสนธิเลยอาจารย์จะมาปฏิสนธิร่างกายปฏิสนธิวิญญาณอะไร อาจารย์เอามาจากไหนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาคนเราปฏิสนธิกันแล้วเนี่ยพ่อแม่เวลาท้องมาแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วที่บางทีบอกว่าทำไมถึงแท้งก็เพราะว่าบางทีร่างกายมันปฏิสนธิร่างกายแล้วแต่ไม่มีปฏิสนธิวิญญาณคือไม่มีวิญญาณมาอยู่เด็กคนนั้นก็จะตายไปหรือแท้งไปนั่นเองนะครับและถามว่าอ้าวแล้วเมื่อร่างกายมันมีการพัฒนาตามกรรมของพ่อแม่ แล้ว ปฏิสนธิวิญญาณมันมายังไงก็หมายความว่าวิญญาณแต่ละดวงที่จะลงมาเกิดอยู่ในร่างกายของแม่หรือที่มีที่มีร่างกายที่มีการปฏิสนธิร่างร่างกายแล้ววิญญาณดวงที่จะมาลงเกิดในร่างกายของแม่ที่มี อ่าร่างกายของเด็กคนนั้นเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้ววิญญาณตัวนั้นมันจะถูกส่งมายังท้องแม่แต่ละท้องตามอย่างแรกนะตามบุญกรรมบางอย่างที่ วิญญาณนั้นเคยได้สร้างกรรมแบบนี้สร้างบุญแบบนี้หรือมีความเกี่ยวข้องกับพ่อแม่ของคนที่กำลังให้กำเนิดเด็ก ดังนั้นเมื่อวิญญาณมันถูกจูนมาว่า โปรแกรมให้ลงมาเกิด ในร่างนี้ มันก็จะถูกบางอย่างดูดมา คือถูกแรงดึงดูดของของร่างกายเนี่ยในท้องแม่เนี่ย บางทีทำไมเด็กบางคนพ่อแม่ออกมาร่างกายแบบสวยเชียวบางคนเกิดมารูปร่างไม่สมส่วนบ้างไม่สมประกอบบ้างพิกงพิการบ้างเพราะเมื่อร่างกายปฏิสนธิร่างกายแล้วมันจะมีแรงดูดบางอย่างคือเรียกว่าแรงกรรมมันจะดูด การเกิดปฏิสนธิวิญญาณของวิญญาณดวงที่มีกรรม และมีบุญบางอย่างมีกรรมบางอย่างที่ตรงกับพ่อกับแม่ให้ดวงวิญญาณนั้นมันลงมาปุ๊บ ปฏิสนธิวิญญาณอยู่ในร่างกายของแม่ ถามว่าแล้วการปฏิสนธิวิญญาณ กลับเข้ามาในร่างกายของที่อยู่ในท้องของแม่นั้นมันมีเลือกผิดไหม มันไม่มีโอกาสที่จะเลือกผิดเลยสักคนหนึ่งถามว่าทำไมก็เพราะว่าวิญญาณแต่ละดวงมันมีการเกี่ยวข้องกันตามกรรมที่เคยสร้างเอาไว้ในอดีตชาติแล้วนั่นแหละคือเป็นเหมือนกับสัญญาณติดตามตัวที่ดึงดูดเหมือนกับสมมติเราบอกว่า ถามว่าทำไมเวลาเราบังคับโดรนนะฮะ ทำไมเราบังคับโดรนเครื่องนู้นเครื่องนี้ทำไมที่บังคับเราถึงไม่ไปบังคับโดรนลำอื่นแต่ทำไมบังคับโดรนเราได้ก็เพราะว่าเรามีคลื่นบางอย่างที่รหัสตรงกับโดรนของเราดังนั้นตัววิญญาณ ของเรานั้นก็ถูกกรรมมันบังคับให้ต้องมาปฏิสนธิในร่างกายอันนั้นบางคนเกิดมาหล่อสวยบางคนเกิดมาหน้าตาไม่ดีบางคนเกิดมาร่างกายไม่สมประกอบถามว่าเขาเลือกได้ไหมเขาไม่ใช่ไม่อยากเลือกวิญญาณไม่ใช่ไม่อยากเลือกแต่โดนดูดมาด้วยแรงกรรมแต่เมื่อลงมาเกิดเมื่อเข้ามาปฏิสนธิร่างกายและปฏิสนธิวิญญาณละเด็กเริ่มมีการพัฒนา และถามว่าเมื่อมีการพัฒนาแล้วไอ้ที่บอกว่าเส้นลายมือนั้นหรือวันเดือนปีเกิด มันมาเกี่ยวข้องกับเราได้ยังไงนะฮะก็ต้องบอกก่อนว่า เมื่อเวลาเรามาเกิดปุ๊บ ตอนที่ร่างกายกำลังพัฒนานะฮะเป็นแขนเป็นขาเริ่มอะไรปุ๊บเนี่ยแรกๆมันก็เป็นเนื้อเรียบแหละ แต่ แรงกรรมบางอย่าง มันสร้างโปรแกรม process ให้ร่างกายนั้นมีรหัสบางอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายถามว่าในร่างกายเรานั้นมีตาบางคนมีตาสองชั้นบางคนมีลักยิ้มบางคนมี คิ้วแบบนี้บางคนมีจมูกแบบนี้บางคนมีหูแบบนี้มันเป็นไปตาม process ของกรรม ที่เป็นคนโปรคีย์โปรแกรมลงไปว่าเมื่อปฏิสนธิวิญญาณในร่างกายนี้แล้วร่างกายจะมีการแบ่งเซลล์มีการเจริญเติบโตทางร่างกายหรือทางเซลล์อวัยวะให้เป็นไปตาม process ของกรรมดังนั้นเส้นลายมือที่อยู่ในมือทุกคนมันจะถูกกรรมนั้น process ให้เป็นลักษณะเหมือนสัญลักษณ์เครื่องหมายบางอย่างให้คนคนนั้นได้รู้ว่าโปรแกรมของคุณมี process แบบนี้นะรหัสบาร์โค้ดของคุณเป็นแบบนี้นะรหัสบาร์โค้ดของคุณนั้นเป็นแบบนี้นะเมื่อเรามาเกิดปุ๊บเมื่อลงมาเกิด ถามว่าคนที่เป็นหมอดูดูดวงวันเดือนปีเกิดเขาดูดวงวันเดือนปีเกิดปุ๊บอันนั้นเขาก็จะคาดคะเนหรือทำสถิติว่าคนเกิดวันนี้เวลานี้เดือนนี้ปีนี้จะมีบุคลิกคล้ายๆกันหมดแต่ลึกไปกว่านั้นมันจะมี process บางอย่างที่อยู่ในรหัสบาร์โค้ดชีวิตอย่างเช่นอ่าลายมือหรืออย่างเช่นอวัยวะบางอย่างหรือที่คนจีนเขาเรียกว่าโง่เฮงอย่างเงี้ยมันก็คือสัญลักษณ์บาร์โค้ดหรือคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือก็มีสัญลักษณ์บาร์โค้ดอันนี้เกิดขึ้นในร่างกายแล้วถ้าถามว่างั้นถ้าเราถูกบาร์โค้ดมาเหมือนถูกตีตามาว่าชีวิตคุณต้องเป็นแบบนี้ปึ้งตามกรรมอ่ะไปลงไปเกิดปึ้งอ่ะลงไปเกิดตรงนี้ปึ้งลงไปเกิดตรงนี้อ้าวแล้วที่อาจารย์บอกว่าคนเราสร้างบุญมาแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงไม่ได้สิครับในเมื่อเราโดน process มา อ่าโปรแกรมมาให้ต้องรับบทบาทแบบนี้ตามบาร์โค้ดอย่างนี้ ถ้าถามว่าถ้ามนุษย์ผู้นั้นหรือ สิ่งของหรืออะไรบางอย่างที่ถูก process มาให้เป็นแบบนี้ แล้วลงไปใน สภาพแวดล้อมตรงนี้ แล้วถ้าผลิตภัณฑ์ตรงนั้นสินค้าตัวนั้นหรือมนุษย์คนนั้นไม่มีการไปมีไปเจอหรือเปลี่ยนแปลง ตัวเองโดยใช้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงโดยใช้ตัวฟังก์ชันอื่นๆหรือไม่ยอมใช้สิ่งของต่างๆในการมาทำให้วัตถุตัวนั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มันก็จะเป็นไปตาม process ที่เขาตีตาบาร์โค้ดมาว่าต้องเป็นแบบนี้ใช้กับนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย แต่มนุษย์มันต่างกันตรงที่ว่าเมื่อมนุษย์นั้นเกิดมาแล้วโดนตีตาบาร์โค้ดมาแล้วเป็นลายมือเป็นวันเดือนปีเกิดก็ตามเป็นสัญลักษณ์โหงวเฮ้งต่างๆก็ตามแล้วเรามาเกิดแล้ว เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เหรอต้องบอกก่อนว่าหมอดูทุกคนเขาดูได้เฉพาะสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์หรือตาม process ที่ครูบาอาจารย์นั้นจดสถิติเอาไว้แต่ถ้ามนุษย์ผู้นั้นมีการสร้างเหตุปัจจัยใหม่ เขาเรียกว่าสร้างเหตุปัจจัยใหม่ที่แตกต่างจากเหตุปัจจัยที่ถูกกระทำมาหรือถูก process ให้เป็นแบบนั้นมา มนุษย์ผู้นั้นจะออกไปนอกเหนือวิถีของกรรมหรือวิถีของดวงชะตาที่ถูกป้อนมาให้เป็นแบบนั้นดังนั้นถ้าสมมติมงคลบอกว่าอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องไปดูดวงมาดูลายมือเลยสิแล้วผมก็กำหนดชีวิตตัวเอง ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเรากำหนดชีวิตตัวเองได้ มันง่ายก็ดีแต่ส่วนใหญ่เมื่อเราถูก process หรือแรงกรรมมันตีตามาปึ้ง ต้องเป็นแบบนี้อยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบนี้เจอคนแบบนี้ชอบแบบนี้นิสัยสันดานแบบนี้อยู่ใน สภาพพ่อแม่แบบนี้สังคมแบบนี้ มันก็จะยากในการที่คนผู้นั้นจะ ฝืนและเปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์จาก process ที่ถูกตีตาหรือตีบาร์โค้ดมาว่าไปอยู่ในหน่วยนี้ไปอยู่ในแผนกนี้ไปอยู่ในแผนกนี้และถามว่า คนทั่วไปสามารถจะหลุดออกจากวงจรตรงนี้ได้ไหมบอกว่าเยอะครับหลายๆคนที่ถูกลิขิตมาให้เป็นแบบนั้น แล้วเขารู้ว่าถ้าเขาเป็นแบบนั้น เขาก็จะเป็นแบบนี้ไปจนตาย มีไหมมีผมเห็นคนหลายคนเลยคนใกล้ตัวญาติพี่น้องก็เป็นคือถูกลิขิตมาอย่างนั้นไปดูดวงมาหมอดูบอกเป็นอย่างนี้กูก็ยอมรับสภาพว่าเป็นอย่างนั้นแต่มันก็จะมีหลายคนที่เราเห็นว่าเขาเกิดมาลำบากยากจนแล้วเขาฝืน ฝืนสุดๆสุดๆแบบว่าอะไรแบบว่า เขากล้าที่จะเดิมพันชีวิตของเขากับสิ่งที่เขาเลือก หมายความว่า ถ้าเขาคิดว่าเขาอยากจะทำอย่างนี้ เขายอมที่จะเสี่ยง ออกไปเลยจากวงจรชีวิตเดิมออกไปจาก safe zone เดิมเลยแล้วเขาเอาความกล้าความอดทนความทะเยอทะยานไปสร้าง ปัจจัยใหม่ process ใหม่ในสภาพแวดล้อมใหม่ เมื่อสิ่งของหรือชีวิตของมนุษย์เราถูกย้ายไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ process ใหม่สังคมใหม่ ผลลัพธ์มันก็เลยเป็นผลลัพธ์ใหม่แต่ถามว่าแล้วมนุษย์ทั่วไปถ้าไม่ได้นั่งสมาธิหรือสร้างบุญบารมีที่ผมบอกให้อยากนั่งสมาธิสร้างบุญบารมี มันจะไม่มีพลังงานดึงดูดที่เป็นพลังงานบุญหรือบวกดึงเราออกจากแรง กรรมบางอย่างที่มันตีตาหรือ process ให้เรานั้นต้องเป็นไปตามกรรมอันนั้นดังนั้นหลายๆคนก็ฟังแล้วก็งงถึงบอกว่าอันนี้คือเป็นลักษณะพูดในเชิงเกี่ยวกับว่าหลักวิทยาศาสตร์แบบเหตุและผลไม่ต้องเอาดวงเอางมงายไม่เอาแบบว่าความเชื่ออะไรมากมายแต่เอาเป็นลักษณะเหมือนกับทางวิทยาศาสตร์ให้นึกภาพเอาอย่างเงี้ยจะได้นึกออกว่างั้นคนที่ดูดวงดูลายมือดูวันเดือนปีเกิด มันต้องเป็นไปตามนั้นตลอดชีวิตเหรอต้องบอกว่าถ้าไม่มีแรงบุญอะไร หรือไม่มีปัจจัยใหม่อะไรที่เข้ามาแทรกในบุคคลคนนั้น ในปริมาณที่มากพอนั่นคือบุญหรือบารมีต่างๆมนุษย์ผู้นั้นจะถูกแรงกรรมให้เดินไปตามเส้นทางนั้นตามบาร์โค้ดหรือสัญลักษณ์ร่างกายต่างๆที่เขาลิขิตมาว่ามนุษย์เบอร์นี้รหัสตึ๊ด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 เหมือนเลขบัตรประชาชนต้องอยู่ในสถานแบบนี้พ่อแม่แบบนี้ครอบครัวแบบนี้สังคมแบบนี้ลูกเมียแบบนี้เป็นอย่างนั้นไปตามกรรมที่เคยสร้างมาในอดีตไปจนตาย แต่ถ้ามนุษย์ผู้นั้นสร้างเหตุปัจจัยที่เป็นบุญบารมีที่สูงมาก พลังงานเหตุปัจจัยบวกอันนี้มันจะทำให้มนุษย์ผู้นั้นมีความกล้าบางอย่างแล้วพยายามจะให้มนุษย์ผู้นั้นสร้างเหตุปัจจัยใหม่ในการที่จะไปรับผลอันใหม่ ซึ่งไม่ได้อยู่ในโปรแกรมที่ถูกตีตาหรือตีบาร์โค้ดมาตั้งแต่ก่อนเกิดหรือตอนที่เกิด อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าฟังแล้วงงก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปซีเรียส แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้เทียนหอมก็ชาญการ์เด้นนะครับ ก็เนี่ยฮะเทียนหอมอ่าเทียนหอมอันนี้อ่ากลิ่นไร้โรคภัยนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องอ่าใครอยากจะขอเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ยก็จุดอธิษฐานหน้าเทพหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าพระนะครับ อันนี้ก็จะมีสีเหลืองนะฮะไร้โรคภัยไร้โรคภัย เป็นเทียนหอมไข่ถั่วเหลืองที่ใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยนะครับ อันนี้ก็รวยสมหวังนะครับ ก็จะมีเนี่ยฮะสี่กลิ่นนะครับรวยสมหวังแล้วก็มีรักราบรื่นหูเปิดก็หอมแล้วนะแค่เปิดก็หอมฟุ้งแล้ว มีบางคนนะครับเขาซื้อไปแล้วเขาไว้ในห้องนอน เขาไม่จุดด้วยนะเขาบอกแค่แค่เปิดไว้อะห้องหอมเลยอะแปลกมากเลยว่าวิอาจารย์ทำไมเทียนหอมอาจารย์หอมมากเลยไม่ต้องจุดก็หอมอะไรเงี้ยคือต้องบอกเลยว่าผมผลิตเองเนี่ยน้ำหอมแบบจุกๆอะฮะบอกเลยครับถามว่ากำลงกำไรนี่แทบจะไม่เท่าไหร่อะแต่ว่าต้องเอาไปแล้วหอมจริงเนี่ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราชอบเทียนหอมใช่ไหมบางทีไปซื้อแล้วมันไม่หอม เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเทียนหอมอะไรว่าไม่หอมอะไรเงี้ยแต่เนี่ยแค่เปิดก็หอมจุดยิ่งหอมบางคนบอกว่าอาจารย์ผมไม่อยากจุดเทียนเลยก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ก้านไม้หอม <laughs> สำหรับคนที่ชอบหอมๆนะฮะก็อันนี้ก็ชาญฟลาเวอร์นะครับก้านไม้หอมตามประจำวันเกิดนะครับมีเก้าสีเก้ากลิ่นเก้าวันเก้าวันคืออะไรก็คือมีพุธกลางคืนด้วยและอีกวันนึงก็คือพระเกศสำหรับคนที่ไม่รู้ไม่รู้วันเกิดเกิดเราหรืออะไรเงี้ยก็คือเป็นพระเกศ ดังนั้นมีเก้าสีเก้ากลิ่นเก้ามงคลฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการพลังมงคลความหอมนะบอกได้เลยว่าคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือเป็นบุญบารมีของตัวเองนะครับและมีบุญมาเกิดดังนั้นคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือถ้าหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิชีวิตจะเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลเป็นบุญกุศลแล้วชีวิตจะได้คุกคีกับสิ่งที่เป็นบุญสิ่งหอมๆสิ่งสวยๆงามๆสิ่งที่แบบรู้สึกว่าทำให้ชีวิตนั้นสงบเย็นนะฮะขอให้คนมีกระบะกลางฝ่ามืออดทนนะผมบอกเลยผมไม่รู้สึกรู้สึกว่าเออบางทีคนมีกระบะกลางฝ่ามือเนี่ยมีบุญบารมีนะแต่บางคนทำไมยังทุกข์จังเลยผมเข้าไปดูในคอมเมนต์เข้าไปดูในใน Facebook เลยบางคนนะ บอกได้เลยว่าเพราะว่าบางทีแรงกรรมแต่ละคนแรงไม่เท่ากันดังนั้นบางคนถึงอยากที่อย่างว่าเนี่ยมีจะมีคิวที่มาที่ชาญการ์เด้นผมถึงบอกทำไมอยากให้มาชาญการ์เด้นเพราะว่าอุ้ยอาจารย์มาชาญการ์เด้นอาจารย์ก็ไม่ได้เงินเดฟรีอะไรเงี้ยผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องฟรีไม่ฟรีครับแต่ว่าเขาเกิดมาเนี่ยเราได้คุยแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเขาได้คำตอบอะไรไปแล้วเขามีความสุขอันนั้นคือรางวัลของผมนะครับส่วนเขาจะมาอุดหนุนสินค้าอะไรก็นั่นก็แล้วแต่เขาจะจะช่วยเมตตาผมอันนั้นผมไม่ได้อะไรเท่าไหร่แต่ถ้าอุดหนุนผมก็ดีใจนะครับแต่ว่าการได้มาเนี่ยบางคนเขามาแล้วเขาได้นั่งเมื่อผมได้เห็นภาพอะไรบางอย่างที่มากับเขาด้วยมันจะทำให้ผมอ่ะไม่ต้องใช้แรงเยอะในการเพ่งเขาไงก็เลยอยากให้มาที่ชาญการ์เด้นดังนั้นโอเคใคร กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้นะครับผมบอกได้เลยว่าคนติดตามช่องบิ๊กหามาเล่าเนี่ย ไม่ขาดทุนนะครับมีแต่คุ้มแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆที่ผมจะมอบให้นะครับผมบอกได้เลยว่าคนที่ อยากจะรู้กรรมแล้วอยากจะแบบไม่มีปัจจัยเนี่ยมาที่ชาญการ์เด้นได้เลยที่นี่ยินดีต้อนรับนะครับขอบพระคุณมากครับ